ชาวโรฮินจา หกสิบห้า คนเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยตำรวจไปสืบสวนขยายผลดูแล้ว พบว่าคดีนี้เข้าข่ายเป็นขบวนการค้ามนุษย์นะคะ ดังนั้นก็ต้องกลับไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายหน้าชาวไทยค่ะ ขณะที่ หกสิบห้า คนซึ่งเป็นชาวโรฮินจานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในความควบคุมดูแลของสำนักงานทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่จะดูแลต่อไปนะคะ ความคืบหน้าของคดีนี้มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปขยายผลดำเนินคดีกับทั้งคนไทยและชาวเมียนมา ห้า คน ในข้อหานำพาหรือว่าพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรหรือว่ากระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการอุปการะหรือช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกแก่คนต่างด้าวให้เข้ามาในราชอาณาจักร หลังจากที่ลำเลียงชาวโรฮินจาจำนวน หกสิบห้า คนมาทางเรือค่ะแต่ปรากฏว่าเรือเนี่ยมาเกยหาดเกาะราวีที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เรื่องนี้พลตำรวจตรีสุภวัฒน์ทับเพลียว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยท่านบอกว่าหลังจากที่มีการสรุปคดีนะคะก็คือคัดแยกเหยื่อที่นำมาฝากไว้ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามหก และที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้ง หกสิบห้า คน เจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาคนไทยค่ะที่ชื่อว่านายสังคมพาพันธ์เพราะว่าพอไปสอบปากคำแล้วเนี่ยแม้ว่าชาวโรฮินจาทั้ง หกสิบห้า คนเขาจะสมัครใจเดินทางไปยังประเทศที่สามแต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีนายหน้าทั้งชาวเมียนมาและก็ชาวไทยเป็นธุระจัดหาและนำพานะคะและมีค่าใช้จ่ายคนละ สองหมื่น บาทจึงเข้าข่ายความผิดขบวนการค้ามนุษย์นั่นเองค่ะส่วนกลุ่มชาวโรฮินจาทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์หลังจากนี้จะเข้าไปอยู่ในความดูแลของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็อาจจะมีการพิจารณาส่งตัวต่อไปยังศูนย์พักพิงในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ